สวัสดีครับทุกคน เคยไหมที่รู้สึกว่าในแต่ละวันของเราเนี่ย เราใช้ชีวิตอยู่กับอะไรมากที่สุด หลายคนอาจจะคิดว่าต้องอยู่กับปัจจุบันสิ แต่ลองสังเกตดีๆนะครับ บางทีเราก็ใช้เวลาไปกับการนั่งเสียดายอดีต คิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้นะ ฉันจะไม่ทำแบบนั้น หรือไม่ก็ใช้เวลาไปกับการนั่งกังวลถึงอนาคต คิดว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะทำยังไง ความกังวลในเรื่องที่ยังไม่เกิด หรือความเสียดายในเรื่องที่ผ่านไปแล้ว มันทำให้เราทุกข์ใช่ไหมครับ และมันก็ทำให้เราลืมไปเลยว่า เรากำลังพลาดโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตไป นั่นก็คือการใช้ชีวิตในปัจจุบัน วันนี้เราจะมาคุยถึงคำสอนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตย่อมดีตามมา คำพูดนี้ไม่ได้เป็นแค่คำปลอบใจนะครับ แต่เป็นหลักปฏิบัติที่ถ้าเราทำได้จริงๆ ชีวิตของเราจะดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้ยังไง และทำไมการทำแบบนั้นจะทำให้ชีวิตในอนาคตของเราดีขึ้นได้จริงๆครับ ก่อนอื่นเลยมาดูกลไกในใจของเรากันก่อน ว่าทำไมเราถึงใช้ชีวิตอยู่กับอดีตและอนาคตมากกว่าปัจจุบัน อดีตคือพื้นที่ของความเสียใจ เมื่อเราทำผิดพลาดในอดีต เราก็มักจะเอาความรู้สึกผิด ความเสียใจ หรือความแค้นมาเก็บไว้ในใจ แล้วก็คอยย้อนกลับไปคิดซ้ำๆ เหมือนเปิดหนังเรื่องเดิมดูซ้ำไปซ้ำมา ทำให้เรายิ่งทุกข์ ทั้งๆที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้ว ส่วนอนาคตคือพื้นที่ของความกังวล เราชอบคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็สร้างภาพความกลัวขึ้นมาเองในหัว ถ้างานนี้ไม่สำเร็จจะทำยังไง หรือถ้าฉันไม่มีเงินพอจะทำยังไง ทั้งๆที่อนาคตยังมาไม่ถึง และอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยก็ได้ หลวงตามหาบัวท่านสอนว่า ปัจจุบันเป็นฐานแห่งอดีตและอนาคต ถ้าเราไม่ทำปัจจุบันให้ดี อดีตที่ผ่านมาก็จะเต็มไปด้วยความผิดพลาด และอนาคตที่กำลังจะมาถึง ก็จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและปัญหา ถ้าเราขับรถโดยมองแต่กระจกมองหลัง หรืออดีต หรือจ้องมองแต่ข้างหน้าไกลๆ คืออนาคต โดยไม่สนใจถนนข้างหน้าที่เป็นปัจจุบัน สุดท้ายเราก็ขับรถตกข้างทางใช่ไหม ชีวิตก็เหมือนกันครับ เราต้องสนใจถนนตรงหน้าที่เรากำลังจะผ่านไปให้มากที่สุด ทีนี้มาดูในส่วนแรกของคำสอนครับว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คำว่าดีที่สุดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบนะครับ แต่หมายถึงการทำทุกอย่างอย่างมีสติและตั้งใจ ทำงานก็ทำงานให้เต็มที่ เวลาเราทำงานก็จดจ่ออยู่กับงานตรงหน้า ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นที่กวนใจ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องผลลัพธ์ในอนาคต แค่ทำหน้าที่ตรงหน้าของเราให้ดีที่สุด เมื่อเราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะดีตามมาเอง พูดคุยกับใครก็พูดคุยอย่างมีสติ เวลาเราคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว ก็อยู่กับเขาอย่างเต็มที่ ไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่คิดเรื่องอื่นไปด้วย การที่เราตั้งใจฟังและพูดคุยจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และทำให้เราได้รับความสุขจากช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่ ดูแลตัวเองก็ดูแลอย่างตั้งใจ การที่เรากินข้าวก็ตั้งใจกินข้าว ไม่ต้องรีบไปไหน การที่เราได้พักผ่อนก็พักผ่อนอย่างเต็มที่ การที่เราอยู่กับตัวเองก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างมีสติ หลวงตามหาบัวท่านสอนว่า ปัจจุบันขณะสำคัญมากที่สุด เพราะปัจจุบันเป็นช่วงเวลาเดียวที่เรามีอำนาจในการตัดสินใจและลงมือทำ ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เราก็เท่ากับได้สร้างเหตุที่ดีที่สุดให้กับอนาคตแล้ว มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ทำไมอนาคตย่อมดีตามมา นี่คือหลักการของกฎแห่งกรรม หรือกฎแห่งเหตุและผลครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราอยากได้ผลไม้ที่อร่อย เราก็ต้องปลูกต้นไม้ที่ดี ใส่ปุ๋ย รดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอ การทำสิ่งเหล่านี้คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือการที่เราได้ผลไม้ที่อร่อย และมีคุณภาพกินในอนาคต ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ ถ้าเราทำปัจจุบันด้วยการตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานอย่างมีสติ อนาคตก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จในหน้าที่การงาน ถ้าเราทำปัจจุบันด้วยการเป็นคนที่มีเมตตา มีน้ำใจต่อผู้อื่น อนาคตเราก็จะได้รับความรักและความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ถ้าเราทำปัจจุบันด้วยการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี อนาคตเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การทำปัจจุบันให้ดีที่สุด จึงไม่ใช่แค่การทำตัวเองให้สบายใจ แต่มันคือการสร้างอนาคตด้วยมือของเราเอง และมันคือบุญที่เราได้รับทันทีในชาตินี้ หลวงตามหาบัวท่านสอนว่า การทำความดีในปัจจุบันเป็นทรัพย์สมบัติที่ติดตามเราไปในอนาคต เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องอะไรมาก็ตาม สิ่งที่เราควรทำที่สุดก็คือการตั้งสติและทำในสิ่งที่ดีที่สุดในวินาทีนี้ครับ โดยสรุปแล้วคำสอนของหลวงตามหาบัว สอนให้เราหยุดเสียดายอดีตและกังวลถึงอนาคต เพราะมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย กลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ และทำทุกสิ่งอย่างเต็มที่ เชื่อในกฎแห่งกรรม หรือกฎแห่งเหตุและผล ว่าการกระทำที่ดีในปัจจุบันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตอย่างแน่นอน ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันดูนะครับ เช่น วันนี้ตั้งใจกินข้าวให้หมดจานโดยไม่เล่นโทรศัพท์ วันนี้ตั้งใจทำงานชิ้นเดียวให้เสร็จก่อนจะไปทำอย่างอื่น วันนี้ตั้งใจคุยกับคนที่รักอย่างมีสติ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตตัวเองอย่างแน่นอนครับ หวังว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วจะได้รับกำลังใจและแนวทางในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตดู แล้วเอาผลลัพธ์มาเล่าให้ฟังกันบ้าง ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต ให้เพื่อนๆที่คุณรักได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ